ให้ดูด้วย
นี่
เนี่ย ดูทุกวัน
คุณแม่มาจาก
มาจากคลองเตย
คลองเตย
จ้าแฟตการท่าเรือ
คลองเตยบอกว่าดูคลิปบ่าวนิพลทุกวันแล้วก็ในไลฟ์สดเจ๊มะปรางทุเรียน เฮียรักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองครับผมเข้าไปดูในเพจทุกวันเลย คุณแม่บอก
เดี๋ยวนะป้านะให้สวยนะ
มาไกลได้ลูก
คุณแม่ มาจากสารคามใช่ไหมครับอยู่สารคามบ่
บ้านเกิดเมืองนอนอยู่สารคามแต่มาอยู่กับลูกคลองเตย
ครับ อ๋อครับผม ผม
ลูกชายก็กินกรอบนอกนุ่มใน
<coughs> ก็อยู่แถวนี่ครับนาเสียกนะครับผม
ฮะ
นาเสียกเนี่ย
หน้าเชือกบรบือน่ะบอก
นาโพครับผมครับผม
โอ้ยกะสิว่าอยู่ติดกันนั่นน่ะบ่
นาโพนาโพครับคนบุรีรัมย์ นาโพ
หน้าโพกับบุรีรัมย์นั่นล่ะหน้าโพออกมาทางอันเมืองพ้นนี่เนาะ
บอระบือ แมนครับแมนครับนี่
โอ้ยรู้เบิดเลยนะเห็นบ่
<laughs>
โอ้ป้ายังสวยเลย
ไหนเบิ่งล่ะ
ตัวนี้เลยนะคะ
โอ้ยเนื้อแม่ถูกใจแม่เลยเนี่ย
ถูกใจแม่เลยนี่
ยังบางเลยครับ
โอ้ยเปลือกอย่างบางเลยเนาะ
แม่บอกถูกใจแม่แม่บอกถูกใจแม่
ที่แม่มากไกลเด้อลูก
นี่แหละครับกรอบนอกนุ่มใน
มาไก่
จังสี่สิลูก
แม่นครับมาป้าได้หนูหนูบ้างครับ
จ้า หนูมึงหน่อย
นี่แหละค่ะหนู
จ้า
นี่นะ
หนูตัวใหญ่
หนูพูกครับ
หนู
ลูกพูกสิลูก
จ้า
โอ
นี่ค้รับคุณป้าเนี่ย
เป็นไง มาไก่
ตามมาหาจนพ่อ
ป้าโทรมาหลาย
หาจนพ่อเบิ่ง
หาจนพ่อ
หลายรอบ
มึงเอ้ยค่ารถแพงปานใดกูสิไปเบิ่งก่อน
ครับ นะ
เจ๊อ่อนก็ไปมาแล้วเจ๊อ่อนไปกับลูกสาว
ครับ
พี่อ้อม
จ้า
หลายร้าน
พี่อ้อมชื่นคุณนะ
เจ๊อ้อมเรียนตลาดเรือบินน่ะแม่
อ๋อชื่อคุณ
อ๋อ ครับผม
ก็ไปเจอบ่าวนี่นิพนธ์นี่แหละ
อ๋อ
ป้าเจอแล้วป่ะเนี่ย
แม่นมาครับ
เจอนั่นแล้วมือนั่นข้าวเดียวแล้วก็ทายแล้วแล้วก็กลับ
33
อ๋อ
อากิโล
ร้านดังด้วยนั่นน่ะ
เท่าไหร่จักโลลูก
3 โล 3
3 โล 3 1,056 บาทค่ะ
ครับ
1,056
มัน50 บาทนะป้าเนาะป้าปอกข้างในครับ
บอกไม่ได้บอก
ปอกได้บ่หรือว่าเป็นชิ้นไป
อันเพิ่น
ใส่กล้องไหนก็ได้
มันจะสีนักเท่าไหร่
นักอ๋อ
เอาปอกใส่กล้อง
ใส่กล้องไปสู่คือแท็กซี่มันสิเหม็น
ได้ครับรถเมียนครับใส่กล้องให้ไหม
เดี๋ยวใส่กล้อง อันนี้จับร่ม
ลมแรงครับวันนี้ลมแรง
ออนซ้อนป่ะครับ
ซ่อนนั่นแล้ว
มาดูเบา
อีกจักหน่วยหนึ่งกับสิจัก2
ลมเย็นเย็น
โลกว่าบ่มี
นี่ครับนี่
มีครับมี
นี่บ่ลูก
เดี๋ยวเอาปอกตรงนี้ก่อน
โอ้ยเหนื่อยแม่สุดยอด
ดีนะคุณแม่มาไกลซื้อไปฝากลูกฟังนะ
ย่ายแม่ให้เบิ่งโอ้ยกูต้องไปให้ได้เด้อ
นี่มาเบิ่งของแท้ครับแม่
เรื่องของแท้เลยป้าบาท
นี่ละของแท้เลยป้าทุกคน อันที่ยังจากมามาโลดบ่สนลูกหลานกูพากูมากูก็มา
ป้า
เบิ่งแล้ว
เบิ่งนี่ของแท้เป็นไง
ป้าโอ้ กะสิไว้ไปนั่งไหวนั่งเรียบล่ะ
<laughs> ของแซ่บของแซ่บ
ตักว่าป้า
ตักสนใจที่อยากมาแล้วล่ะ
สมใจอยากมา
แต่ป้าเบิ่งคนหลายหลาย
ทุเรียนไหมครับ
เห็นว่าป้า
เอาเนื้อแบบไหนครับ
ขายยังไงคะ โล 320 จ้า
320 ค่ะ
ครับ
เอาเนื้อแบบไหนคะ
ลูกหนึ่งประมาณกี่โลอะคะ
2 โลกว่า3 โลจ้า
ถ้ามันร่วงแล้วปล่อยตกเลยนะครับอย่าไปรับนะ
ป้า
โอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วเปลือกบางเลยลูกสุดยอด
โอ้โห พูดแล้ว เปลือกบางครับผม
บ้านนี้ก็สิไปเสี่ยงไว้ได้กินจะของได้บัด
เอา
ค่อยกินไปเรื่อยนะ
โอ้ยใส่กล่องไว้ตู้เย็นน่ะแม่ลูก
หลานที่ให้น้ำละบัดเนี่ย
โอ้ยทางมันเดี๋ยวกันมันนั่งยืนทางได้นะ
หลานที่ให้น้ำเนี่ย
แต่ว่ามันก็เฮ็ดบ่ได้ดอกลูกเนาะ
ครับแมน
เฮ็ดบ่ได้
แม่เว้าสนุกสนานซื่อๆครับ
โอ้ยคนมักมวน
ครับคนมักมวน
ของแท้ต้องลองมาดูนะเขาว่า
นะ ซื้ออยากให้ลูกให้หลานกินน้ำแซ่บๆนี่แหละคุณแม่บอก
ใช่
ป้า
โอ้โห
โวนอ่ะ
แจ๋วจริงๆลูก
กรอบนอกนุ่มใน
สมกับมาไกลนะเปียกเปียกบางบางนะ
ผม
เปียก
เปียก
เปียกบางบาง
บ้างบ้าง
แม่รีวิวให้เลย
เปลือก
อีกหน่วยหนึงเอาเนื้อตึงกว่านี้จักหน่อยนะลูกเด้อ
ปล่อยได้ครับ
หาลัก
ปล่อยเลยปล่อย
ครับ
ลูกเมียรัก
นะ
เอาแข็งกว่านี้จักหน่อยหนึ่งเด้อลูกหนึ่งอ่ะโอ้ยตกแล้วล่ะ
น้ำแข็งไม่
อ่ะให้มันนั่นกว่านี้จักหน่อยหนึ่ง
ป้าค่อยๆกินไปเรื่อยครับ
แมน
นั่นก็ให้เจ้าพาลูกกินนั่นไปหายแดงไปหาย
ครับ เป็นไงป้า
ถือใจดีสมมากใจ
ใส่กล่องให้ป้าเลย
ผมก็มาไกลแจ๋วมากเดี๋ยวจะไปนั่งดูตัวเอง
แจ๋ว จะไปนั่งดูเลยครับนี่ไปนั่งดูได้เลยครับนี่
อันให้มันตึงให้มันตึงก็นี่จักหน่อยได้ไหมล่ะ
ถ้านิ่มก็ให้พี่เอาไปก็ได้ไป เดี๋ยวนะคะ เรากินสุกพอดี พี่เอากินห่ามไหมกรอบนอกนุ่มในไหม
ว้าเดี๋ยวเหลืองโคตรเหลืองเหลือง
ล้นกล่อง ล้นกล่อง
ลง
สะใจเลย
ครับสะใจ
สะใจอีหลีอีหลอ
ลองตั้งให้
เดี๋ยวนะป้าลูกเล็กเพิ่มใช่ไหม
ไอ้ลูกเล็กอีกลูกหนึ่ง
เอาแข็งให้มาหน่อยไหมป้าลูกเล็กอ่ะ
แข็งแข็งกว่านี้
อันแต่เข้ากับเป็นแบบเนื้อไก่ฉีกแต่ไม่ดูที่ออก
ได้ครับได้เดี๋ยวเพิ่งให้ครับ
อันนั้นไปเที่ยงไปกินแต่ของก่อน
ค่อยๆกินไปเรื่อยนะป้า
อันนี้3 โลเท่าไหร่ก่อน3 โลกว่า
3 โล 3จ้า
เนื้อไก่ฉีกเลย
เอาจะ2 โลหน่อย
28ได้ป่ะป้า
อ่ะตัดไป อันแวะจังสิได้ลูกแวะ
เป็นชิ้นเป็นชิ้นไปเอาไปเป็นลูกป่ะครับ
กรีดไปกรีด
ฉีดไปนั่นไหม
เอาไปเป็นลูกเลยครับ
อ๋อได้
ครับ
เดี๋ยวเช็คเนื้อก็ได้ป้าเด้อ
เพื่อความชัวร์
เนื้อให้มันงามตัว
งามงาม
งามบ่
งามครับเหลืองดี นี่แหละไก่ฉีก
เออ
กรีดไปไหมครับ
แป๊บนึงครับ
กรีดไปเนาะ
ย่ากรีดไปแล้วก็กระดาษห่อให้ป้า
เดี๋ยวจอดหน้าเซเว่นได้ไหมคะหรือว่าจอดด้านหน้ารถก็ได้ค่ะพี่
ทางดึงล้างเข้ามานะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ เอ้าลูกชิ้นมาแต่โอ้ย
พี่เอาไก่ฉีกใช่ไหมคะหรือว่ายังไงคะใช่ค่ะแต่ว่า
โอ้ยจะเป็นคนมากเลยเนาะ
ไม่เอาเละแล้วก็ไม่ เดี๋ยวหนูจะลองให้มันสุกดูสุกก่อน
เอาของกันเราสามคนเอา
กันเลย
ฟังกันเลยฟังกันเลย
เนี่ยบาทตู้แล้วบาทนี่มาเองบ่งอไผแล้ว
อ่ะ มาเอง
เอาให้เรารู้ป้านะ
เอ้ย
รู้มองแล้วครับแม่
ป้า
บ่งอเลย
อันนี้2 โล 8
มีเงินมาเอง
เอาลูกห้ามไปแล้วก็ดีนะปังน้ำสุกพอดี
แถวนี้เขามีกับเขาวเชื่อดๆนะไม่ขายนะ คือของพี่อ่ะ
ครับของแซ่บป้าปังเนี่ย
วันนี้มันเกิด
ฮะ
กินไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
เอาลูกผมหาไว้ที่ให้กินไปเรื่อย
แนวแสบบ้านเขามันกับบ่อในปานใดครับครับ
แมนอยู่อันนี้ป้าสั่งเฮ็ดมาจากอุบลน่ะ4 โลเฮ็ดละงี้โอ้ยเฮ็ดละโงกเฮ็ดละไผ่
อืม โอ้ยคนละโง่ครับ
เฮ็ดละเงก
อ๋อ
แล้วก็มีก็เฮ็ดละงาก
บางงากว่าเอาหลานที่บ่ได้อยู่โดน
เจ้
<laughs>
คุณป้ามาเองเลย
ว่า มาเสียงหัวมาคืออัน
โอ้ยมักม่วนตลาด
ย้ายอันนั้นแท้บอกว่าย้ายแดงแม่ไม่ใช่แดงที่แสดงหนังไหมครับแม่
อันพูดไม่ใหญ่ผมพูดจะคือกันนี่มันบอกว่า
แมนครับแมนครับแมนที่คือกันเนี่ยเสียงหัว <laughs> เสียงหัวมาคือกันเนี่ย
มักสนุกมัก
แม่แดง
อันนี้ให้
ม่วนเนาะ
แม่แดง
ร้านกินบ่หือใดเนี่ย
ลูกชายตัวละ
ลูกซ้ายลูกซ้าย
ลูกชายทำงานท่าเรือ
อ๋อ
ก็ได้อยู่น้ำเขานี่ล่ะผู้เดียว
ครับครับ
กินมือแรงบ่ครับมือแรง
นี่ล่ะ
ครับ
พอดี
จ้า
950 บาทจ้า
ได้ไหมคะ
เอาใส่เอานี้ก็ได้ค่ะ
2 โล 8
เนี่ยพี่ตรงนี้
เดี๋ยว
อ่ะ
อันขายซื้อมือบ่ล่ะนี่ขายซื้อมือบ่
อันนี้นิ่มนิ่มอยู่นะ อันนี้สุกไปอยู่นะ
ค่ะลูกนี้ถ้ากินไปเรื่อยๆ
เอาว่างไปนี่บ่ลูก
มันลงแล้วสดอ่ะ
พี่
นี่
แม่ล่ะทุเรียนระยองมันสิเบิดแล้ว
ใช่ นี่พี่ลูกนี้
ขายที่ต่างลูก
อันนี้2 โล 2 โล 9
สวัสดีครับ
เห็นบ่อยากมาโลดบ่งอหลานบ่พามา
ครับ
<laughs> ครับเมาแท็กซี่มากก็ได้สวัสดีครับ
จ้า ไปมาแท็กซี่มานี่แล้วบ่สนแล้ว
เอาอีกลูก
นี่บุรีอีก ไปไหมนะคะอันนี้2 โล 8เอาไว้ก่อน
ไปลอยให้
นี่จะไปร้อย
นี่ลูกนึงนิ่มๆสุกกว่านี้อีก
พี่เอาสองลูกใช่ไหมคะ
อันนี้แกะยังไงคะ
สองลูกเหมือนกันครับ
พี่อันนี้แกะยังไงแกะไปหมดเลยว่า
แกะหมดเลยค่ะ ว่าไงนะ
2 โล 9
มาไก่อยู่ได้ล่ะน้องไก่ได้เกือบออกมิ่นเลยได้เนี่ย
แมนครับ
โอ้ป้าผมจากเส้นทางดีป้าขี่แท็กซี่มา
ไว้แท็กซี่นั่นแล้วก็จำเบิ้งแล้วว่า
เดี๋ยวหนูไปแลกเงินแป๊บนึง
อันซอย 166ตลาดธนากรแยกซีบอกเขา
ครับ
แล้วก็เบิ้งน้ำอินอีกูเกิลมา จ้า
Google เนี่ยบ่ฮู้อย่างเดียวแต่มือเลขออกเนาะ
แมนอยู่หลาย
<laughs> กันมือยางมู
ผมถาม Google
โอ้ยเนี่ยงาม
พรุ่งนี้หวยออกอะไรเฮียรักไร้สาระ Google จ๋า
สิริพูด
สงสัยนี่จะใกล้สิเบิดเราได้นี่
แมนครับแมนครับ
นี่ครับขายไปเรื่อยๆนะ
เกือบมาบ่ทันเนาะนี่เนาะ
นี่ ลูกนี้ได้ป่ะครับ
เกือบป่ามาบ่ทันนี่
นี่ได้เดี๋ยวได้ป่ะเนี่ย ครับ
อันมันมีตลาดนัดอันบ่หลาย
ตลาดนัดมันมียำแรงเหมือนไหมครับแม่
มีแล้วบ่แล้ว
ครับแม่นครับยำแรงคำ
จ้ะ มาคำกับว่าท่านเมียรักแล้วเมียรักแล้วก็ขายหมด
ครับ
นั่นมองหัวมันจอหัวนั่น
เดี๋ยวหนูมาเอานะคะ
จ้า
ครับ
เอาไปก่อน
ป้าเบิ่งเนี่ยแต่ว่าบ่เห็นนั่น ยูทูบเบอร์ดอกเห็นตั้งแต่ได้ยินแต่เสียงแล้วก็เว้ากัน
แม่นครับ แม่นครับ
เห็นส่วนมากเห็นลูกค้ายืนอยู่ใต้รถอยู่เต็มจ้า
เห็นแต่ลูกค้าครับ แม่น
แข็ง
อายุบ่น้อยเด้ล่ะนี่ใกล้ที่70แล้วเด้
อืมแข็งแรงดีครับแม่แม่ยังแข็ง
67แล้ว67 68 แล้ว
แม่ยังแข็งแรงครับ ยังแข็งแรง
แม่นอยู่ล่ะบ่แข็งแตะขานั่นล่ะมันเป็นหัวเข่า
เออ
บุ้ยเนื้อแม่
เบิ่งครับ
โอ้ยสะอ่อนเนาะ
อันนี้ เป็นเนื้อกรอบ
ป้ากับงาม
แม่น
เนื้อ
สุดยอดเลยเนื้อคือจังไห้ป่านี่ล่ะเนาะเนี่ยเนาะ
อันนี้กรอบ ครับผม
นี่อันเดียวกันครับ
จ้า อุ้ยสุดยอด
อันนี้ลูกค้าสั่งเนื้อ
ของเจ๊อ้อมแล้วมีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะของเฮีย
ครับ
2 โล
รักแล้วยังพอดีพอดี
9
ครับ
ของผู้สาวเขาได้ไหม
สาวไปเซเว่นอยู่
บอกกะเจ๊งจริง
มี
อันนี้มา
ตั้งไว้ด่วน
ดคมครับ
จากจันทร์หรือระยองล่ะทุเรียน
ระยองครับป้า
ระยอง
อ๋อเขาเจ้ายังมีอยู่เนาะนี่เนาะ
นี่ครับ
ฮอดปลายเดือนมิถุนาอุทุนาบ่
แม่ครับคุณแม่ครับ
อ๋อฮอดมิถุนาเนาะล่ะเนาะ
ครับ
ฮะขอโทษลูกจังซี่ล่ะญาติเขาแย่งพืชไม่แย่งพูดยังวะตลก
ตลกตลกแม่
ไปไสนี่โอ้ยผู้เฒ่าเหี้ยแตกเหี้ยตาพุ่นตัว
แม่เลยหัวเรอน้ำกันเนี่ยนะครับแม่
บ่มีเครียดเครียดบ่เป็น
ครับจะไปซีเรียสแม่
จะไป
อุ้ยเนื้อแม่อีพ่ออีแม่เนาะ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ฮะ
ป้าแข็งแรงนะ
68ย่างแล้วลูก
68
อายุแล้วมันเป็นเพียงตัวเลขมันบ่ละล่ะมันซ้ำนั่นล่ะแต่ถ้าร่างกายแข็งแรงเนาะ ไม่มีโรคมีภัยอะไรหรอกปวดหัวเข่าอย่างเดียว
อืม
อุ้ยเนื้อสวยงามแล้ว
นี่ส่วน
น้ำหนักเกิน
ฮะ
อย่าให้น้ำหนักเกิน
จ้ะเพราะตอนนี้ก็ 50กว่าแล้วลูกน้ำหนัก
ตื่นเช้า ขาข้างขวาชาใช่ไหมป้า
ฮะ
ขาซ้ายกาแฟ ขาขวาชาขาซ้ายกาแฟ
แม่นอยู่ล่ะแต่ว่าเช้ากินแล้วล่ะไม่ค่อยกินแล้ว
อ่ะตั้งก่อนนะครับคุณพี่ขา
อุ้ยสวยจริงๆเลย
ตั้งไว้รถเรียบต้องได้กับเปิด28
ลองแฟน
ร้านอื่นนะลูกเขาสิเอาเม็ดผ้าอันนี้เหลืองๆ
2 ครึ่งกับ
ครับ
ที่บ่มีเลยนี่
28
อืมครับผม
เนาะอันนี้ขามานั่นเลย
ครับ
โอ้ยคันมีเงินมาจากหมื่นสิเหมาจากสี่หาหน่วยอยู่
ว่า
เอาไปกินเรื่อยๆนะป้านะ
ได้กินเรื่อย
จ้ากินไปเรื่อยๆแม่ล่ะ
ๆมาอีกก็ได้แม่เดี๋ยวอาทิตย์ละเที่ยครับอาทิตย์ละเที่ยแม่
มาเดี๋ยวก็มา อาทิตย์ละเทื่อมาอยู่แล้วล่ะ
ลูกยังมองลูกยังมองแล้วครับแม่
หูจักแล้วว่าสนใจผู้ใดมาเองเลยบาด
เท่าไหร่จ๊ะ 1,696ค่ะ
สวยๆ
เฮ็ดทอกันเลยเนาะ
ครับผมแมน
งามมาป้า
โอ้ยงามหลายงามหลายเหลืองปานทองเนาะสมมติว่าหมอนทองเนาะ
ป้ากลับยังไง
เหมาแท็กซี่โอ้ยเหมาแท็กซี่กลับลูก
โอ้ยป้าแต่คนหยาดเดียวเนาะ
เออแต่จังว่า
แต่ค่ะ
ไปกลับก็เกือบ500ไปเลยเนี่ย
บางหันมา200 400 ไปกลับบางหันมาถึง200ดีดอก190
ครับ
บาท
ครับ
กตีละ400
400
จ้า
ตั้งใจมาซื้อทุเรียนเลย
จ้าตั้งใจเพราะว่าป้าดูในไอ้นี่ลูกป้าอู้ทุเรียนสวยจริงๆมันเหลืองไง
อยู่ไหน
ป้าอยู่คลองเตยจ้าอยู่แฟลตการท่าเรือน่ะ
นี่
ไกลนะไม่ใช่ใกล้ๆ
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้
นี่ละอุตส่าห์คนคืออยากเห็นไงว่าโอ้โหเนื้อเหลืองจริงไหมพอมาดูกับตาสวยจริง
928ค่ะเก่งมาก
เก่ง
ๆดูตั้งแต่2 ปีที่แล้วนู่นน่ะมั่งดูในไอ้
ครับ
เนี่ยที่ขายอ่ะแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะหลังมาเนี่ยเออเนื้อสวยจริงๆใช่ใช่สวยจริงๆเลยทุเรียนน่ะ
เขาขายเป็นหน้าเป็น
ไปเป็นหน้าครับ เป็นไงครับ ของหวานที่เขาก็มาบ่อยนะ
สุดยอดเลยนะเข้ากันเลยนะลูกสองลูก
ป้าจะเห็ดละงักอะไรเห็ด
โอ้ยเห็ดละงากเห็ดละโงก พลังงากก็ถือว่าเดี๋ยวมายืนคุยจังสินะลูก
แต่หนูกินแบบว่าเนื้อแบบคนแก่กิน
อ๋อเนื้อนิ่มเนื้อนิ่ม
ป้าก็กินอย่างนี้แต่ลูกชายเขากินแต่นี่เนื้อ
ไม่เอาเนื้อแข็งไง
ลูกชายเขากินเนื้อไก่ฉีกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปฉีกแล้ว
ครับ
เป็นกรอบนอกนุ่มในแล้วน่ารักเนาะ
ใช่ใช่
ครับ
พรุ่งนี้พอดีพอดีเลย
จ้าพอดีเลยแต่มือนี้ต้องเป็นไก่ฉีก
เนี่ยของป้าคุณวันนี้ใกล้ฉีกอยู่เนี่ย
จ้าจ้า
ต้องรุ่น60มันไม่ต้องกินเนื้อไหนต้องกินเนื้ออย่าง
จ้า นี่ป้าที่ชอบอันนี้เลยเนี่ยอันเนี้ย
ออกหวานหวาน
ไปเรื่อย
มันไปเรื่อยๆแล้วมันสิว่าเบิดละสิหน่วยนึงมือนี่เนี่ย
ๆมันแซ่บ
ลูกไส้ก็หันใจได้เลยกินนะอุ้ยดูเนื้อขึ้นน่ะนะ
เป็นไงป้า ป้านี่ติดเหมือนอะไรงำๆเลยใช่ไหมป้าดูทั้งวันเลยไหม
ดูทั้งวัน
ดูทั้งวันเลยไหมเบาที่คนน่ะ
ว่าเห็ดกันบักทุเรียนไปทุเรียนกับเห็ด
เห็ด
ข่าวไม่เคยดูเลยจะดูอยู่อย่างนี้แหละ
ดูที่เขาเก็บ
เก็บเห็ดเก็บเห็ด
โอ้ยเปลืองไปแค่ไปเก็บเห็ดหรอกงูเป็นมูนะห้องอยู่น้ำขาวจังหวะโอ้ มักแล้วนี่จังหวะ เขาไปใกล้กบใกล้เกียดก็ใครเบิ่งดอกมันบาปเบิ่งถ้าเขาเก็บเห็ดนี่แหละก็บักทุเรียนนี่แหละ แล้วการบางนี่พ่นไปเจ้านึงอีก
ครับ
แม่ดูเนาะ
อืม
ตลาดที่ยังตลาดสุวรรณภูมิบ่
ครับผมตลาดแมนครับตลาดนัดสุวรรณภูมิ
แต่ ว่าทุเรียนเจ้านั้นสู่ของเฮียรักบ่ได้
ครับ
เนาะ
ครับผม
อันนี้งามทุเรียนงาม
แมน
ขอบคุณที่ชม
ขอบคุณนะครับผม
จ้าปากไม่เปลือกอะบางบางละเปลือก
ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณ
จ้า ง่าไปดีเพราะว่าดูใน YouTube ว่าต้องใช่แน่นอน
ใช่
ครับเด้อ
จ้า
ของแท้ของแท้ครับ
มาถูกใจมาเจอกับของแท้จริงๆ ไม่ได้ว่าเหมือนที่เราย้อมว่าเป็นสีนะมันก็เหลืองจริงๆโอ้ยจังว่าเหลืองที่3A
ที่ระยอง
อีดีจังว่า
3A
3A นั่นน่ะ
3A
เออ
ป้าพูดฟังเพลินดี
โอ้ยป้าไปเที่ยวนะทั้งร้องเพลงทั้งคนต้องหัวเราะทั้งสารพัดนะเพลงไหนตลกตลกก็ร้องให้เขาแต่มันไม่เหงาบนรถไง
รุ่นนี้ก็ต้องอย่างนี้แหละ
ครับ
จ้า
ใช่ครับไม่แก่นะป้า
จ้า
66เท่าไหร่
68
68 62
2 ปีกันเท่าไหร่นะจ๊ะ
62
อืม
โอ้ทำไมยังสาวอยู่ทำไมมัน
ใช่ครับ
นี้
62
เออห่างกันแค่กี่ปีเอง5 ปี6 ปี
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผม สวัสดีครับ
สบาย